เลี้ยงบัวไม่ยอมโต นะ โตช้า และไม่ออกดอก สาเหตุอะไรนะ หลายๆคนอาจจะ เจอปัญหาแบบนี้ฮะ บัวสวยงามฮะแต่ว่า ใบก็เล็ก และไม่ยอมโตนะ เดี๋ยวน้าเล็กจะไขให้ฟัง
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้น้าเล็กก็ เลาะริมรั้วริมสวนก็จะมา เล่าให้ฟังนะเรื่องของ บัวนะเป็นบัวสตอรี่ก็แล้วกันนะ ว่า หลายคนมีปัญหาตรงที่ว่าเลี้ยงบัวแล้ว บัวไม่โตเลยนะ ให้ปุ๋ยก็ยังไม่โต แล้วก็ ยังไม่ยอมออกดอก หรือบางคนเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็แคระแกนแล้วก็ตายไป อันนี้ก็เป็น สาเหตุง่ายๆนะที่หลายคนอาจจะมองข้าม หนึ่งคือเรื่องของแสงเพราะฉะนั้น เนี่ย สลับ ตัวนี้นะ ให้ลองดูที่แสงนะ แสงที่มาจากทางทิศตะวันออกเนี่ย ได้แสงมานิดเดียวนะ อาจจะมีส่องบ้างพอแบบรำไรอ่ะ พอได้สังเคราะห์แสงบ้างนะแต่มันน้อยฮะไม่พอ ก็เลยได้อาหารน้อยก็คือเลี้ยงแบบ แกนๆนะ อยู่ได้ไม่ตาย แต่ว่าไม่โต ปัญหาที่สองก็คือว่า หลายคนอาจจะเลี้ยงแบบ ใส่กระถางลงไปนะ ให้ดูว่าใส่กระถางลงไปเห็นไหม นี่ รากบัว คือ มีโอกาสที่จะเลื้อยไปหากินได้น้อยนะ เนี่ยอยู่ในกระถางเนี่ยโดนบังคับเนี่ยออกไปหากินไม่ได้ ก็ไม่โต เพราะนั้นเราควรจะ ใส่ดินลงไปในก้นกระถางนะ ในก้น กระถางใหญ่ แล้วให้รากเขามีอิสระในการที่จะหาอาหาร นี่คือปัญหาที่สองนะครับ สำหรับปัญหาที่สามนะก็คือ เรื่องของปุ๋ย นั้น บางคนเลี้ยงก็ไม่เคยให้ปุ๋ยเลยนะมันก็ ทำให้ บัวของเราเนี่ยไม่โตไม่งามนะ ถึงโตก็ไม่ออกดอก ก็สรุปปัญหา ที่เจอกันก็คือสามประเด็นฮะก็คือเรื่องของ แสง เรื่องของ การใส่กระถางนะเรื่องของดินนะฮะ รากไม่มีอิสระ อันที่สามก็คือเรื่องของปุ๋ยนะ ลองแค่สามประเด็นนี้ก่อนนะ แล้วเราก็จะเห็นว่าบัวของเรานี่ โตขึ้นงามขึ้นชัดเจนนะ เออเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะแสงจะต้อง อย่างน้อยครึ่งวัน นะโดนโดนแสงเต็มๆเลยฮะนะอย่างน้อยครึ่งวัน แต่ถ้าทั้งวันได้จะดีมากๆครับผม อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ